วีดัสสวัสดีครับผม วันนี้มาขายของอีกหนึ่งชิ้น เอาไปรถผมเองครับ Isuzu Dragon ไอ เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบ เครื่องเดิมทะเบียนสวย รถผมใช้เองครับ ถามว่าสีเดิมไหมไม่เดิมแน่นอนเพราะว่าเก็บสีมาแม่งสาบ เก็บสีนะแต่สภาพกิ๊บกิ๊บเลย ใครหาไปใช้อยู่ก็ เหมาะสุดแล้วครับประหยัดน้ำมันแน่นอน ภาษีเพิ่งต่อนะครับ เป็น เอส แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปสุด ก่อนเปลี่ยนโฉมครับ ใครชอบโฉมนี้ก็จัดเลย เครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับ รถอยู่ตรงข้ามอบต.หนองระลอกนะครับ นี่เป็นเบอร์โทรผม ติดต่อได้เลยศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง หก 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 สาม ห้าครับ อันครับผม ดีดีแน่นอน อันนี้เป็นรถส่วนตัวผมเองครับ อยากขาย ใครจะหาไปใช้เข้าไร่เข้าสวน ภายในเลี่ยม ข้างหลังแทบไม่มีคนนั่งเลย เปลี่ยนเบาะคู่หน้ามาครับ เบาะใหญ่นั่งสบาย จอ มีจอมีเครื่องเสียง เครื่องเสียงบอสบีทครับ sub box บอสบีท sub box ลงล่างไม่ได้ถอดนะครับ ให้ไปเลยครับ ไมล์สองแสนสี่ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่กล้ารีวิวนะครับ รถผมดีจริง ใช้เอง ถามว่าไม่เก็บไว้ใช้เหรอรถดีไม่เก็บไว้ใช้โอ้หลายคันแล้วครับ <laughs> รีวิวแล้วครับไม่มีตัดต่อ อ่ะนี่ สภาพเครื่องแห้งๆ หมด พี ซี อาร์ แล้ว ปั๊มสาย เครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบ ตรงนิดหน่อย ฝากระโปรง เครื่องเดิมๆครับไม่เยิ้ม ไม่ย้อย เปลี่ยนถ่ายตลอดครับรถผมใช้เองก็ดูแลเป็นพิเศษหน่อย เป็นรถส่วนตัวครับ ใครหาไปใช้ ไวเลยครับ ตอนแรกผมเปิดไปหนึ่งสามห้านะครับ ตอนนี้ลดราคาละ เอาไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ใคร รีบมาเอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ดูครับ พอดีมี รถแข่งอยู่ข้างบ้านเสียงดังหน่อย นี่มาฝากเพื่อน เอ้ยมาฝากพี่ชายขายนะครับ อยู่ตรงข้ามอบต.หนองละลอกครับ ตรงข้ามเลย รีบมาเอาหน่อยนะครับสงสารรถครับตากแดดหลายวันละ ประมาณสองสามวันละ มีแต่คนมาดูครับ ยังไม่มีคนมาเอา รถสวย แม็ก มีแม็กยางมิชลินครับ ช่วงล่าง คัสซีสวย ลงท้าย ลงท้าย ยางอะไหล่ไม่มีครับ ถอดแล้วโดนขโมยไปขาย ยางมันรั่วเลยถอดถอดไว้บ้านแต่โดนขโมยไปแล้วครับ <laughs> ยางอะไหล่ยังหาย เครื่อง เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ ภายในสวย มีเครื่องเสียง มีจอ มีกล้องถอย กระจกไฟฟ้า แอร์ใต้พวงมาลัย กระจกปรับข้างไฟฟ้า กระจกข้างไฟฟ้า เครื่องดี นิ่งกริบ ผมตั้งเครื่องเร่งไว้หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ปั่นแอร์ครับรถร้อน สุดยอดตัวทนครับ ประหยัดรุ่นประหยัดน้ำมัน และทนทานที่สุด รถดีแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็เลือกมาระดับหนึ่งแล้ว ไฟตาคู่นี้น่าจะ เปลี่ยนมา เพราะว่าแท้ อันนี้แท้เหลือง เริ่มเหลือง รถตามอายุครับ อายุเยอะแล้ว จะให้ไม่มีลงไม่มีรอยไม่โดนอะไรก็ อ่ะ เดี๋ยวผมจะชี้รอยให้ดูนะครับ อ่าผมบอกหมด อันนี้มีรอยผุนิดหน่อย อันนี้สีทอง แล้วก็รอยนิดๆหน่อยๆครับ แมวข่วน สวย ภายใน แม็กไลเนอร์ยังอยู่ ไม่มีถอดครับ ไม่เคยถอด แล้วก็มีรอยตรงนี้นิดนึง อันนี้ไปจอดค้างอู่ครับ โดนประแจ จกไฟฟ้า ขึ้นลงปกติ อันนั้นขึ้นลง อันนี้ลงออโต้ครับ ออโต้ ขึ้นออโต้ลงออโต้ครับ ท็อปที่สุดครับ แอร์เย็นแน่นอนรับประกันหนาว มีแอร์ใต้พวงมาลัยครับ เหยียบยังไม่ค่อยสึกเลย เดิมๆนะครับ สองแสนสี่หมื่นโลครับ แอร์เป็นแอร์คอมมันเร็วและแอร์ใหญ่ เป็นคอมตัวใหญ่ครับ แป๊บเดียวเย็นเจี๊ยบ ใครหาอยู่ครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ ลดราคาจากแสนสาม ห้านะครับ รถผมครับสงสารรถครับอยากขายครับ เครื่องดี มีเครื่องเสียง มีเครื่องเสียงนะครับไว มีกล้องถอย มีกล้องถอยนะครับโอ้รถเก่าๆอย่างนี้ก็มีกล้องถอยนะครับ มีหลังคาไฟ ผมไม่ถอดผมให้หมดเลย ไฟ ข้างหลังไม่มีคนนั่งครับ ไม่ค่อยมีคนนั่งเลย ไม่มีเลยดีกว่า ให้ผมส่องด้วย ก็นี่เครื่องเสียงบอสบีทครับ จะเก่าหน่อยแต่เสียงดีมาก บอกเลย เร้าใจ โอเคครับตามหาเจ้าของนะครับ แอร์หนาวแน่นอน เย็นเจี๊ยบ จอดหลายวันแล้วครับสงสารน้องครับ นี่ไปทำรีโมทไฟฟ้าด้วยเลยนะพอล็อกล็อก ล็อกข้างขวาข้างซ้ายก็ล็อกด้วย ทำรีโมทได้เลยแต่ผมไม่ได้ทำหรอก เสาอากาศยังอยู่ จกเงา โอเคครับติดต่อเบอร์โทรศูนย์หกสองเจ็ดหนึ่งหกหกหกสามห้าครับ อองอันครับผม หรือมาตรงร้านค้านี้ก็ได้หลังคาแดงๆรู้กันอยู่ ตั้ง GPS อบตหนองละลอกก็ได้ครับ ตรงข้ามอบตเลย โอเคครับ สวัสดีครับ